ฮอนสีสุดโทแห่งบ่าวอ่อนจอมนาโคทิบดีไทย
สาธุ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  ด้วยญาณด้วยบุญด้วยบารมีต่อพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
ขอ วันทาย่อวาย ญาสีปทุมมา
วันนี้ลูกหลาน สายญาณสายบุญสายบารมีต่อพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
พระบารมีนก ผู้จบ ธรรมดังโท
ได้นำเครื่องสักการะบูชาด้วยชุดเครื่องเก้ามาถวายต่อพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา
ขอให้บุญสุคำน้ำห้อยสุบังยามเนื้อว่างเกี่ยวพระไทยแก้วหูเฮืองแล้วแน่
เพื่อขอพรขอบารมี บัดนี้ลูกหลานได้ นำเครื่องสักการะบูชามาถวายพร้อมนางรำ
วอนอินทาพรหมไทยเทวาทุกคนแห่ง
ขอบารมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาได้โปรดเมตตาประทานพรเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมี
มาแสดงสักขีว่า นาคาเจ้าราช เด น เสินทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป้า
ให้กับลูกหลานสายญาณสายบุญสายบารมีทุกผู้ทุกนามเด้
ให้เย็นสม องค์แห่งความงาม บาทพระเท
อสาธุสาธุสาธุ
เสียงกองที่เสพสอกย่อยองของสนันท่านเข่งขึ้นปุงฟ้า ศรัทธาเจ้า ขอ